เป็นอยู่ที่KidZoona ครับวันนี้ผมจะมาชีฟรีไฟสตาร์ครับบ๊ายบายครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่KidZoona เซ็นทรัลพระรามสองกันนะคะ เรากำลังจะพาเด็กไปเล่นกันนะคะสิตายังไม่ปีนค่ะลูกไปเร็ว ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปถอดรองเท้าก่อน อ่าวัดอุณหภูมิก่อน แล้วก็ wash your hand ก่อนเร็วๆเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน ล้างมือก่อนนะคะ อืม อันนี้นะคะเราเข้ามาในโซนของKidZoona แล้วนะคะ เซ็นทรัลพระรามสองนี่ ข้อดีของวันธรรมดาก็คือโล่งมากเลยเหมือนKidZoona นี่เป็นของเราเลยไม่มีใครเลยอะมีบีบีกับสิตาเล่นกันอยู่สองคนสบายมากเลยอะอันนี้ทำอะไรหรอทำบ้านเหรอคะ
เดี๋ยวแม่ครับเดี๋ยวคุณยายจะไปกินข้าว
โอ้โห เดี๋ยวคุณยายจะไปกินข้าวแล
แล้วก็ลงลิฟต์ลิฟต์อยู่นี่
้ ว อ๋อฮะ
นะครับลิฟต์อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไม่มีลิฟต์หรอกค่ะลูก โอ้โหสิตาเล่นอะไรคะ
นะครับ นะครับถ้าถ้าไม่ลิฟต์ยายก็เดินไปก็ได้
อ่า อ่านั้นเราไปดูข้างในกันก่อนดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเล่นข้างนอก มาตามมาเลย โอ้โห พี่บีมวิ่งนำจูดไปแล้วครับสิตาตามไปเลยเร็ว โอ้โห มีที่ขายของด้วยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ hamburger shop นะคะ แล้วก็อันนั้นอะไรโอ้ร้านดอกไม้สิตาขายดอกไม้ไหมคะสิพี่บีมพี่บีมพี่บีมเป็นตำรวจเหรอลูก
ตอนนี้
พี่บีมดูสไลเดอร์ยักษ์ก่อน
ตำรวจ ตำรวจ
โอ้โหสิตาโอ้โหฉันวิ่งได้ไหมน่ะ ไหนกระโดดลงบ่อบอลเลย โอ้โห กระโดดลงบ่อบอลเลย กล้าไหม โอ้โห พี่บีมล้มเลยค่ะ พี่บีมลองปีนขึ้นไปในถ้ำนี้ ถ้ำปลาหมึก ขึ้นเลย ขึ้นได้ไหมนั่นน่ะบันได เนี่ยบันไดลองขึ้นดิ พี่บีมทำอะไรครับ
เอาแม่อันนั้นน้องน้องน้องบีมเคยมา
ใช
น้องบีม่
ใช่ โอ้โห สนุกเลยค่ะสิตา สนุก อันไหนยิ้มหน่อยสิคะ เดี๋ยวน้องบีมจะลองปีนผาดูนะครับ ถอดไม่ได้ครับลูก เดี๋ยวต้องปีนเลย พี่บีมลุยขึ้นบันไดเลยเร็ว ไปสไลเดอร์กันเลย ไปเลยเร็วอ๋อน
ตาระวังหัวตีหน้านะ
โอ้โห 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 ไหนพี่บีมขึ้นบันไดไปบ้านนู้นดิ ไปบ้านบอลนู้นดิ ไปขึ้นบันไดเลยเร็ว จะหมดเวลาแล้วเร็ว ขึ้นเลยเร็วแม่ไทยตามถ่ายอยู่
ครับแล้วแล้วผู้ใหญ่ขึ้นได้
ลุย โอ้โห ตอนนี้น้องบีมจะพาไปผจญภัยข้างในนะครับ โอ้โห วันนี้วันพฤหัสสีส้มแดง ส้มแรงฤทธิ์เลยครับ ขึ้นเลยครับ อย่าบีมบีมยาย bye bye มืออะเออ ไปเลยปีนขึ้นเลยไปเลย โอ้โห ตอนนี้บีมบีมกำลังฝึกความกล้าอยู่นะครับ เดินไปเลยลุย ลุย เออ แล้วไปทางไหนอุโมงค์ อุโมงค์เหรอ โอ้โห พี่บีมจะมาแล้วค่ะ นี่ไงแม่รออยู่มาเลยลื่นมาเลย
แม่แม่เอาไปรอตรงนู้น
ครับ นี่ไงครับ
แม่ไปรอตรงนู้น
จ้ามาเลยจ้า
แม่แม่ไปรอตรง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสิตาพี่บี
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โห เก่งจังเลย โอ้โหโอ้โหพี่บีมจะวิ่งแข่งเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่บีมปีนขึ้นได้แล้วครับโอ้โหพี่บีมแล้วเดี๋ยวมาเจอกับแม่ตรงนี้โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหพี่บีมโอ้โห เลื่อนลงมาเลยไหนเต้นให้ดูหน่อยตึงจะตึงตึงจะตึงจะตึงตึงจะตึง สบายมากเลยนะคะวันธรรมดาคือโล่งมากไม่มีใครเลยดูได้เลย ดูได้เลยว่ามีใครไหมแม่แม่ปิดให้บีบีมเลยนะเนี่ย สนุกดีค่ะนี่แม่ก็เหมือนจะแบบว่าเล่นกับลูกด้วยอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เล่นกับลูกก็สนุกดีเพราะว่าวันธรรมดาเราเล่นได้นะคะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เด็กมันเยอะเราก็เล่นไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราดูสิตาค่ะกำลังขึ้นสไลเดอร์ ว้าวสนุกไหมคะ แม่ลงคนเดียวก็ได้พี่ดิดี้แนวนอนนะแนวนอนแนวนอน เดี๋ยวก่อนบีมาขึ้นกับแม่ไหม
มาแม่แม่
รอใช่ไหม โอ้โหดูสิตาดิ ตาจะขึ้นมาไหวเหรอ เออ แม่ไม่เอาใหม่แล้วตูดกระแทก ไปสิตาไปเล่นขายดอกไม้กันดีกว่า พี่บีมลงมาเลยแม่รอถ่ายอยู่ มา ไม่หนูแย่ลงมาตรงกลางเลยตรงข้างล่างอ่ะเออ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาลงมาก็ได้ มา เดี๋ยวสิตารอพี่บีมแป๊บนึง นี่เราไปเล่นขายของกันบ้างไหมเล่นขายปาสิตาเราไปเล่นขายแฮมเบอร์เกอร์กับขายไอ้นี่กันดอกไม้ไปเร็วลุยลุย ลุยลุย เราไปเล่นขายแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เล่นขายดอกไม้กันดีกว่า
ไป
สิตาสิตาขายดอกไม้นะพี่บีมแห่แฮมเบอร์เกอร์แม่กับพี่จีเป็นคนซื้อโอเคไหม
โอเค
ไปลุย โอ้โหโอ้โหอันไหนกระโดดให้ดูหน่อยกระโดดให้ดูดึงดึงดิ
ครับ
โอ้โหโอ้โหมันมากโอ้โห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  โอ้โหมันมากเลยเนี่ยบีมวิ่งมาเลยสิตาวิ่งไปหาพี่บีมสิ วิ่งเลยค่ะโอ้โหวิ่งมันมากเลยวิ่งแรงๆเลย วิ่งเร็วๆเลยวิ่งเร็วๆเลย โอ้โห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  มาสิตาไปไปขายโอ้โหโอ้โหขับตำรวจรถตำรวจกันขับกันแล้วโอ้โหมันเลยโอ้โห โอ้โหสิตาไปขายดอกไม้ไหมคะ อ่ะพี่บีมขับเลยถีบเลยถีบถอยหลังก่อนดิ มันไปได้ไงอะตรงนั้นอะเออ นี่ไงบีบีสิตาขายดอกไม้ไหมคะนี่ดอกไม้อยู่นี่ขายไหม ทำอะไรกันโอ้โหโอ้โห อุ้ยรถดับเพลิงมีไฟไหม้เหรอครับ มีไฟไหม้เหรอครับ
ตรงไหนครับ
โอ้โหตรงนู้นครับขับไปเลยครับอ๋อ
นี่ครับนี่ครับ
โอเคลุย
เดี๋ยวรอนะครับรอแป๊บนึงครับ
ฉีดน้ำใส่เลยครับ ฉีด
หายังหายัง
หายแล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับนักดับเพลิง
ยังยังเลยครับยังครับ
อ้าว ไป โอเคเดี๋ยวนักดับเพลิงจะไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวให้แม่ครัวทำไว้ให้
หายแล้วครับ
ขอบคุณค่ะนักดับเพลิง
แต่ถ้า เจอใครมาทำแล้วบอกคนนี้ผมไปแต่งตัวเดี๋ยวผมแต่งตัว
ครับ โอ้โหนักคอมพิวเตอร์โอ้โหนี่มันสถานีตำรวจนี่นา
อะไรครับ
นี่เป็นสถานีตำรวจนี่นา
ไปเลยครับผมเรียกไปช่วยครับ
โอเคครับไปนั่นเดี๋ยวไปดูซิแม่ค้าเป็นยังไงบ้าง จ้าเอ๋ ไปเดี๋ยวไปดูซิแม่ค้าทำอะไรอยู่
แม่อันนี้ชุดของใคร
เขาโชว์ไว้เฉยๆลูกไม่ต้องใส่หรอก ไป
ไม่ใช่
สิตาขาอะไรอ่ะมะละกอเหรอ ร้านนั้นอะไรคะโอ้โหเก็บโอ้โหขายของไหนๆนะมาจ่ายตังค์ด้วยนะคะต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะคิดเงินตรงนี้นะคะโอ้โหคิดเงินตรงนี้ค่ะ คิดเงินด้วยนะคะ อ่ะเข้าไปคิดเงินด้วยค่ะโอ้โหน่ารักมากเลยโอ้โหมีส้มโอ้โหเหมือนจริงมากเลยอะ เนอะอันนี้ขายไอศครีม มาด้วยเหรอคะ โอ้โหสิตาเล่นขายไอติมอ่ะแม่เอาสตรอเบอรี่สิตาเข้าไปซื้อให้แม่หน่อยสิตาเป็นคนขาย Hospital โรงพยาบาล
น้องไปก่อนเนี่ยแม่ต้องเอาน้องไปก่อน
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะคุณหมอไปรอเลย
แม่แม่ขอแม่แม่กลับบ้าน
แง่แง่แง่คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะลูกฉันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีก็ร้องไห้อ่ะ
อะไร ไม่สบายเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่รู้ปวดท้องปวดหัวอะไรหรือเปล่าอ่ะช่วยด้วยนะคะ
อย่าร้องไห้นะจ๊ะ
ช่วยลูกฉันด้วยนะคะ อ๋อ
ไม่ร้องไห้นะจ๊ะ
อ๋อช่วยลูกฉันด้วยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่เอาไปรอข้างนอกก่อนนะคะ สีตาซื่อซื่อลงมาเลยค่ะแม่รออยู่ค่ะ คุณหมอคะลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องกินยาสี่วันแล้วก็หาย
กินยาสี่วันแล้วหายเลยเหรอคะขอบคุณมากค่ะลูกค่ะกลับบ้านนะคะลูกเราไปกันเถอะ
กินยาแก้ปวด
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบายค่ะโอ้โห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  เอาพี่บีมจะไปบ่อบอลอีกแล้วเดี๋ยวตามพี่บีมไปบ่อบอลก่อน โอ้โหพี่บีมว่ายน้ำให้ดูหน่อยสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สิตามาลงสไลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะ
มากบดี
ฮะ
มากบดี
อ๋อได้ได้เหมือนทรายนะได้เลยกบบีมบีมเลย เออกบบีมบีมเลยเหมือนทรายเลย
เอามือดิ
ได้บีมอยู่ไหนอะคะลูกบีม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 อยู่ไหนว้ายอยู่ในนี้นี่เอง โอ้โหไปไปรอรับสไลเดอร์น้องกันหนุนน้องอยู่นู่นแล้วไป
นี่แหละ
โอ้โห แกว่งแรงมากเลยโอ้โหโอ้โหปิวเลยปิวเลย ไหนยิ้มหน่อยสิคะบ๊ายบายหน่อยสิคะ เออ
บาย
โอ้โหน่ารักมากเลยโอ้โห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 มาพี่บีมรอน้องด้วยนะคะเดี๋ยวสไลเดอร์มาพร้อมกัน อุ้ยสิตามาแล้วสิตามาแล้วลื่นมาเลยบีมจับมือน้องด้วยสิตา อ่ะไม่ก็ลงมากอดอกกอดอกกอดอก อ๋อกอดอกน่ารักมากเลย โอ้ พี่บีมบีมกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ ขุดทรายเหรอครับ โอ้โหสิตาทำอะไรคะอุ้ยสิตาทำเต่าสวยจังเลยอะสวยจังเลยทำเต่าอะโอ้โห ป๊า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 พาไปเล่นทรายไม่พอจะเอาไปจะไปอีกเหรอ ฮะอ๋อพี่บีมโอ้โหพี่บีมขุดทรายเก่งใหญ่เลยอะนี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะหมดเวลาเราไปกินข้าวแล้วนะคะมัมมัมแล้วนะคะ ไหนพี่บีมทำให้ดูหน่อยที่ขุดดินยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบาๆนะลูกเดี๋ยวหล่น โอ้โหโอ้โห ไปเราเลิกแล้วค่ะเราหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปใส่รองเท้าแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนอ่ะใส่รองเท้ากันอ่ะสิตา bye bye ก่อน bye bye อ่า bye bye พี่ๆเขาก่อนค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะ